X two one zero one A missile barrage.
อุ้ยอนาคตของมอง ดี พี เอส มันลงรุ่งเรืองมากๆแน่
Recovering. Land. Better position. V X one eight B target eliminator. Better position.
ทำไมมันเลือดมันไม่ ลดวะ
V X one eight B target eliminator. Better position.
โอ้ยเกลียดตัวใหญ่โว้ย
V X one eight B target eliminator.
ๆบั๊ก หรือเปล่า
ไม่ลดจริงๆนะหมีดูดิ
Better position.
ก็ใช่ไงมันบั๊กหรือเปล่า
V X one eight B target eliminator.
ใครวะ
Better position.
ลดแต่ skill อะถ้าเป็น melee อะมันตีไม่เข้าเลยอะ
V X one eight B target eliminator.
เหมือน bug เลย
Better position.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่มันไม่ลดจริงว่ะมันขึ้นสี damage สีขาวอะก็ขึ้นมาบล็อก
แต่ไม่รู้ damage มองเวอร์จัดอะดูดิ
เออแรงแรง
เหมือนมองแรงแล้วแรงยันนี่เลยอะแรงยันยันแบบเปรี้ยวเต็มเลยอะมองอะแรง
ข้างบนเลย
ตอนที่ยังแรงมีมองมีมองมี
อยู่ก็จะหยุด
ดีเคที่แบบเวอร์เนี่ยมองดีเค
ไม่กลัวใครแล้วตอนเนี้ยบอกเลย
ไม่
ไม่กลัวใครแล้วช่วยจับไปด้วยครับ
กลับมาแล้วนี่ไง
แล้วหมีเล่นสายเนี่ย สายฟิตอฟฟูรี่คิดถึง บี เอฟ เอ แล้วเล่นสายนี้แม่งแรงชิบหายเล่นสายนี้
ใครกลัวเลยเอิร์ธ
I cannot attack that target.
เฉีย
เมื่อกี้แจกพีไอไปแล้วนะ โอ้ขึ้นมา
อาปาต่อเลยต่อเลย
เออเอออ้า โอ้โห
เอาเลยนะสามสองลุย
เราไม่มีเบิร์นนะ
Shrapnel blast.
เล่นยังไงก็ไม่
เก็บไว้กองหน้าแล้วกัน
Shrapnel blast. Shrapnel blast.
อืมหลับมาทางนี้
Shrapnel blast.
Shrapnel blast.
แค่แม่งเหมือน อี เค เลยตอนนี้พอมี skill นะ
Shrapnel blast.
โอ้นี่ไม่ burst นะเนี่ยที่ยี่สิบเคนี่คือแบบเตะต่อยธรรมดา
แซงเอาตายอ่ะคิดดูดิ damage เราแซงเอาตายอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เราหลับเฉยๆโดนหลับเฉยๆนายภูไม่ดี
อะไรนะ โทษแทง
Flame tongue.
I am out of range.
หลับนะตรงนั้นไม่หลับนะแล้วมาเลยขอ
โอ้หลับพี่น้อยครับโอ้นี่ขนาดหลับนะเมื่อกี้ขึ้นห้าสิบเคอะดูดิ damage burst
Flame tongue.
หลอกให้เราดีใจด้วยวะ
โอ้
แล้วก็ตาย
คนเอาเควกมาให้เรา
แบงค์แทบพี่แบงค์แทบไม่ต้องฮิวเลยใช่ปะ
ชุบหน่อยครับ
นิวหมีใช่ป่ะ
ไอ้หมอดนเนี่ยตัวดีเลยต่อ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 ยแล้วก็พุ่งมาเควกมาฝากนะฮะเออช่วยเออรีรีบัฟหน่อยครับ
กองหน้ามี พี ไอ นะ
ดูไปดูฮีลิ่งก่อน เจ็ด เค ไปลุยสาม สอง หนึ่ง
ขอสองวิได้ไหม
Shrapnel blast.
เอายังไง
สอง
ไปละละไปไปไป
Shrapnel Black Rock Mortar.
เลยเหรอ
โอ้ยเอางี้เลยเหรอประเด็นคือมองไม่เห็น skill อะดิ
Shrapnel blast.
มาวะ
Shrapnel blast. Cannon barrage.
แค่ไม่ลด
Shrapnel blast.
เลือดพี่ไม่ลดแต่เลือดเพื่อนนะลดว่าภาพ
อะไรที่ตายให้ช่วยเหลือ
I am out of range.
ตายอย่าตาย
Black Rock Mortar.
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะฟุก
ทำไมอ่ะ
มัน
ร้อยหกสิบองศา
Cannon barrage.
เออหลับครับ
ลบลบออกลบออก
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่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 พอก่อน
Black Rock Mortar.
โอเคกองหน้าไม่มี burst ละวันนี้ขนาดไม่ burst
ฟักไมเซียใช้ไม่ได้อยู่ดี what the fuck is this game
ไปลุยสามสองหนึ่ง
I cannot attack that.
Black Rock Blast.
what the fuck สเปลใช้ไม่ได้อยู่ดี
Flame tongue. Shrapnel blast.
อะไรวะเนี่ย
Cannon barrage.
ลากออกมาหน่อยได้ไหม
Flame tongue. Shrapnel blast.
Shrapnel blast.
โอ้โดนอะไร
Shrapnel blast. Shrapnel blast.
อุ้ยมอง แม่งมันเกิน
Black rock mortar.
damage บ้าคลั่งวะ
เชี่ยแต่ละชีพแม่งถูก buff ขึ้นอย่างมหาศาล
อะไรเนี่ย ถ้าใช้ไม่ได้อยู่ดีแป๊บนึงขอ reload
พี่เลียบ้ามากอ่ะดูดิ damage คือ Fist of Fury อ่ะเมื่อก่อนคือ Spinning Kick อันนี้ Fist of Fury
อะไรวะ อยู่ดีฉันกดไม่ได้
ไปบี เอฟ เอ
แต่ถ้าแต่ถ้าเล่นสายนู้นก็น่าจะแรงอยู่ดีแหละแต่หมีขี้เกียจ spin to win แล้วเล่น Fist of Fury เนี่ยสนุกกว่า
อ๋อตอนไหนบอกเลย
อันนี้มันซิงเกิลได้ด้วยอันนู้นมัน เอ แอล อี อย่างเดียว
ไอแต้ม talent นี่เราจะได้อีกกี่แต้มนะพอเวลเจ็ดสิบ
ห้าหรือสิบ
สิบเลยเหรอ
ไอ้กดได้ละ
โอ้ยเหี้ย
ได้ยังไปแล้วใช่ไหม
แป๊บนึงอย่าเพิ่งนะเพิ่งเข้านะกำลังวิ่ง
ทำก๊อต
The fuck is this game
โหแล้วมันมีท่านี้ด้วยนะ Last Emperor Capacitor เนี่ยที่แบบที่ใช้ใช้ชิไปถึงจุดหนึ่งแล้วก็เจ็บใช้ไลนิ่งใส่แบบโคตรโคตรแรงอะพี่แบงค์เป็นตัว
อ่ะ go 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 go
อ่ะ
burst อีกตัวหนึ่ง
เลยนะ
เฮ้ยทำไมชอบ
เอานะ
เอาเลย
ขอ
Who dares challenge me?
อ่า
ถอยถอย
เปิดเลยละกันโอ้โดนอะไรไม่รู้
ถ้าถ้า Impending Victory เนี่ยเหมือน Lady Kai ที่มี cooldown ทุกๆยี่สิบวิอ่ะ
โคตรโกงอ่ะ
เชี่ย
เอ้าแล้วคุณดาวเรายังวิ่งอยู่เลยเนี้ย
เชี่ยมัน
เป็นก็
เดี๋ยวแม่ง nerf ชิบหายเลยแบบ
มันมีโอกาสอยู่นะ
มันเหมือน Lady Kai
ไปจับดิไปจับดิ
เลย
โอ้ยเนเจอร์ล็อก
Rapid fire!
ว่ามีโดนด้วยว่ะโทษที
At Black Rock Mortar Shells. Slag Blast.
I've got my sights on you! Let 'em have it, boys! I've got my sights on you!
โดนอะไรไม่รู้เจ็บมาก
Slag blast.
ต้องโดน
Slag blast. Slag blast.
Let 'em have it, boys!
แบงค์ร้อย
Black Hawk mortar shells.
อยู่พี่แบงค์ไปทีนึง
น้องปาล์มน้องปาล์มน้องปาล์ม น้องปาล์ม
Black Hawk mortar shells.
เก็บเก็บระเบิดยิงมันหน่อย
Slag blast.
Rapid fire!
ใช่
Let 'em have it, boys!
ตอนพี่แบงค์ตายผมร้องละ
โอ้โอ้โอ้แอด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 
I've got my sights on you! Give 'em all you got!
Ads gone.
ไปยิง
จับจับหน่อยจับหน่อยตะลุด
วะแล้วนะ
Slag blast.
ขึ้นมา เอออุ๊ยท่าอะไรอะเมื่อกี้เจ็บมาก
Slag blast. Slag blast. Slag blast.
ด้วยปะเนี่ย
หมดยังเนี่ย
I've got my sights on you!
เออ
Black Hawk mortar shells.
แบงค์ตายตรงไหนอะ
ยิง
Let 'em have it, boys!
เก็บอ่างไปยิงบอดเลย
Slag blast.
เปอร์เซ็นต์
Rapid
ระเบิดหน่อย
ไหลไหล
Give 'em all you got!
Ads gone.
จริงๆอื้อหือจะยิงไง
Black Hawk mortar shells.
ยา อุ้ยดีนะคาม่าไว้เมื่อกี้
Rapid fire!
โอ้โห รอก่อนพี่แบงค์
หมีก็ไปทับได้ไหมอะ
Black Hawk
ฮะ
อัพ ทีก็แตก
mortar shell.
เนี่ย
Ads gone.
เออเลยเนี่ย
ก็มันตายเลยเหรอวะน่ะ
Slag blast.
เออแล้วแอดวิ่งมาตี The fuck
เออเดี๋ยวฉันรู้คนเดียวอีกแล้ว
เกมโคตรนาน โซโล่อีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยแบงค์ดูดิไอ Resonance Fist คือแรงจัดอะ
แล้วเราจะยิงมันยังไงเนี่ย
โดน nerf แน่เลย
I've got my
แล้วมันเป็นอันนี้เลยนะ มันเป็น baseline พี่แบงค์ลองดูดิ damage พี่แบงค์น่าจะ boost มาเยอะมากๆ
Ads gone. Slag blast.
ตาย
จะรู้ลากออกไป
None can compete.
เออ
มัน Tren the Panda นี่หว่า
สวัสดีครับทุกคน
ครับ
เก็บขนใครเก็บหมดวะเนี่ยฟุกเก็บคนเดียวเลยวะขน
ไหน
เร็ว
ไม่เก็บคนเดียวเลยอะวะกลางทาง
ไม่ได้เก็บ
เร็วจัด
ผมหาเล่นใหม่อยู่เหมือนกัน
ขนนกวางคนอื่นวิ่งเร็วๆไอ้ฟุกเก็บหมดเลยอะปุ๊บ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 เป็นมาริโอเลย
ไป
Who dares challenge me?
พี่ไอ้หน่อย โอ้เพิ่งจะนั้น โคตรเลงมองเบิร์ด
เอาโลเปล่า
ซิงเกิล
ไปจับเลย
สี่สิบเค
Let 'em have it, boys.
ไหนคุณดูจับอะไร
เป็นผม
เอ้าพี่แบงค์
I've got my sights on you.
มันล็อกผม
เมื่อกี้มันล็อกสปาม
Let 'em have it, boys.
Slag blast.
มาวิ่งมาใครโดน
Rapid fire!
Black Rock Mortar Shell.
Give 'em all you got.
หลบตรงนี้ ก็คือลังชุบพี่แบงค์
ตรงนั้นมีไฟไง
Let 'em have it, boys.
Slag blast.
เดี๋ยวไม่อยู่ตรงนั้น กลับมาหาแทง
I've got my sights on you.
โอ้
Give 'em all you got.
Black Rock Mortar Shell. Mortar Shells.
I've got my sights on you.
โอ้
Let 'em have it, boys.
Slag blast.
I've got my sights on you.
Slag blast.
Let 'em have it, boys.
Rapid fire! Give 'em all you got!
Strong. Slag Blast.
Give 'em all you got!
Black Rock Mortar Shells.
ถ้าตัวไหนทำให้หลบดี
I've got my sights on you!
โอ้ยโอ้ยไอไม่ออก
Black Rock Mortar Shells.
Give 'em all you got!
แค่ตาย
เก็บเข้าไปเก็บไม่ได้
Slag Blast. Black Rock Mortar Shells.
Let's take this down to your level.
มาละมาละ
Black Rock Mortar Shells.
แล้วมันไหล โอ้หลบหลบก่อนแล้วดู นี่เป็นไงล่ะ
So weak.
เอาเป็นคนตัด
มาปุ๊บตายเลยอ่ะ
ถ้าปืนยิงเชียแทงวอริเออร์ตอนนี้แม่งเหมือน ดี เค ที่บล็อกได้
เวอร์แบบเวอร์บ้าคลั่งมาก
ดี เคที่ถือโล่อะคือแบบ
ทำไมมันไม่พอก
I
ไม่ได้ยินเสียงนะแต่มันไม่พอกวิงวิงให้อ่ะ
didn't
บั๊กเหรอ
I need to target something.
แพ้แล้วไม่รอนะอ่ะเอาไป
<coughs> ผมไม่รอนะ สิ
หมดกูเฉยใครกูยัง
Storm Shield.
เอานะ
เอาเลยเหรอ
เออ
โอ้นะเว้ย
เออ
Thunder Shield. Reckless Slash. Thunder Zone. Arcane Blitz.
โอ้โดนอะไรไม่รู้
Thunder Zone. Storm Shield. Thunder Zone. Reckless Slash. Storm Shield.
ก็หลับ
Thunder Zone.
ชิบหายแล้ว ครับ
Arcane Blitz.
คำนี้ไว้ ไม่ตายแต่เพื่อนอาจจะตาย
Thunder Zone.
คุณน่ะไม่ตายหรอกแต่เพื่อนน่ะไม่รู้เพื่อนหัวทิ่มไปแล้ว
ใช้ ใช้ได้ เพิ่งเคยรู้สึกแบบนี้ครั้งแรก
Storm Shield.
ปกติเพื่อนตายกูจะตายไปด้วย
Thunder Zone. Thunder Slash.
เอ้าค้างเอ้า
โอ้
Storm Shield.
โอ้
ทำไมมันค้างอ่ะ ค้างอะไรวะ ก็ตาย
Thunder Zone.
เพื่อวอลเลอร์แบบน่าสงสารเมื่อใช้เวอร์ชันที่แล้วเลย damage มันไม่เข้าเลยนะ
บั๊กแน่นอน โดน hotfix เร็วๆนี้แหละ
ไอ้ดูดิดูดิมันร้อยสามสิบสี่เคตลอดเลยเนี่ย ตีไม่เข้าเลยอ่ะ จากอะไรวะ
โดนบั๊กบั๊ก
นี่ดูดิ
มันคือบั๊กฟุกอย่าไปอะไรนะเดี๋ยวมันก็แก้
ใช่ป่ะ
อ้าวนอนกันหมดเลยเหรอ
เออไม่แน่ว่ะอาจจะบั๊กจริง
ตอนเมื่อกี้มันเหมือนตกตกรถป่ะตอนค้างมันตกรถไปเลยอ่ะเหมือนทะลุพื้นอ่ะ ยืนยืนเนี้ยทะลุพื้นไปเลยอ่ะ
มายังเนี่ย
มาหมดแล้ว มีมีเบิร์ดยังอ่ะพึ่ง
ไหนนะ
มีแล้วมีแล้วครับ
นะ
ใหญ่หกห้าวิ
อ้าว มีกดมาละ
แอร์ใกล้ๆ
Thunderous Breath.
โอ้รูท ได้รัดละ
Spinning Spear.
หลบหลบ Tren panda หลบ Tren panda หลบ
ไม่ใช่ Tren panda หมีนี่แหละ
แอร์ใกล้ๆถอยครับพี่แบงค์ถอย
Thunderous Breath.
เออมามาเลย
Spinning Spear.
นะหลบจากผม เสียเหี้ย
แล้วไปมาเล่นอะไรใกล้แถบเนี่ยฮะ
ตกใจนะตกใจ
เออนั่นไง
จบมาหน่อยผมเล่น มุมเนี้ยเล่น
Spinning Spear. Diffuse Energy.
หลบ หลบทั้ง earthquake หลบ <laughs>
Thunderous Breath.
ชิลยืนแช่ได้นะ
Spinning Spear.
มีคนฆ่าผม
ตรงไหนวะใกล้ๆถอย
Thunderous Breath.
ที่เราว่ามันอาจจะ บั๊กจริงๆที่ตะกล้องพูดอะ
Spinning Spear.
แต่มันไม่ลดเลยอะ เรียแท็กอะ
Diffused energy.
เห็นเขาบอกว่า book talent ยังบั๊กเยอะ
Thunderous breath.
โมบวกก็จะดี
Spinning Spear.
ในมุมลบแย่หน่อย
Diffused energy. Thunderous breath. Energy.
มีไหมหอก
Spinning Spear. Diffused energy.
ปลา
Diffused energy.
แช่แล้วเนี่ย
ไอ้แช่ปลาหอกหลบแถบแม่งเจอหอก
ใช่
Thunderous breath.
เร็วชิบหาย
Spinning Spear. Diffused energy.
เราจะให้พวกเราตายให้หมด
คนเลว
เราจะ เหลืออยู่คนเดียว
Thunderous breath. Spinning Spear.
ฟาร์มจะตายวะ คือแช่
ตายหรอกไม่ตายยืนพื้น ดิแช่พื้นแช่แช่
Thunderous breath.
คือแช่
พวกลองแช่พื้นนี้มันแรงเปล่าอยากรู้ว่า
แดงดิ
พื้นกับหอกไอแรงกว่ากัน
หอก
เออก็ได้แช่พื้นแป้งเจอพื้น เหยียบแถบดูที่แรงเปล่า
ตาย ตายน้องฟาร์มตาย
คนดูคน เลว
Thunderous breath.
ดูดิ
ไหวดิ
Spinning Spear.
ชั่วร้าย
Diffused energy.
นี่น้องฟาร์ม
เราตีไม่ได้เราก็รีเลือดไม่ได้ดิ เหี้ย
เออกล้องเราว่ามันบั๊กว่ะจริงเดี๋ยวไปเช็คก่อน
มันน่าจะบั๊กอะเพราะว่ามันไม่ใช่หรอกกูอะแม่งไม่ลดเลยคือไม่กับไม่ลดเลย
มันไม่ลดเลยใช่ถ้า
มัน
โอ
ไม่โดน
ไม่ใช่
้ย <clears throat> โดนแซงเลยอ่ะ
skill อ่ะ ก็ไม่แน่นะ
เราพีไอให้นายตลอดเลยนะ ไม่เคยให้หนองปลาพีไออะ
โดนแซงเลย ดูฟิตฟูรี่ดิแปดล้าน
ดูเราตีตีเกือบเท่าอภัยอ่ะสิบเค
เออแต่ว่า บี เอฟ เอ มันก็โปรไฟล์แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ประมาณนี้แหละ
เราอยู่แคนนอนนานเราอยู่แคนนอนนาน damage ก็ไม่เลยตัดไปแคนนอนหมดไงก็แคนนอนเราบวกประมาณแปดล้าน
อะไรเนี่ย อ่าข้อมือโอ้ข้อมือยังใส่สองห้าสองอยู่เลยพอดีเลย
เช็คใน Discord
แต้มไหนรอบหมี
เนี่ยจากชิ่งบูนมันก็ไม่
ฮะ
สองพันยังอะ
เบานะ